หน้ากูมันเหี้ยเทน
กูตอนแรกกูจะให้ภูมิวิ่งมาก่อนแล้วขังผีแล้วที่ไปกดแล้วไอ้ภูมิไม่ผ่านมาไอ้เหี้ย
เหี้ยชิบหาย มั่ว ใจไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ใครเป็นวะ เคเป็น
ฮะใครเป็นนะ
ไอเทน
ไอ้เชิด
กูว่ามันอยู่ด้วยกันแน่เลยไอ้เหี้ยกูตรวจเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
เฮ้ย <laughs>
ไอเทนอยากตรวจได้ใช่ป่ะคือดิกละ
จากโซนจะตรวจเป็นโควิดเนี่ย
ไอเทนเห็นเปล่าเห็นเปล่า เห็นเปล่ารวมกันอยู่3 คนเนี่ย
ไม่ใช่ละ
ไอเชี่ยผีเตี้ยมาแล้ว
อ่าเหี้ยกูเห็นแล้ว
ผีเตี้ยมาแล้ว
<laughs> พลาดแล้วพลาดแล้วไอ้คนวิ่งอ่ะพลาดแล้ว โอ้ยเหี้ย stamina หมด
ชิบหายแล้ว
โอ้ยเหี้ย
พี่พลอยละ
โอ้ดูแม่งใช้แบบเปลืองมากอะ
ใครใช้อ่ะ
ไอ้ภูมิ
ก็ดูมึงไล่กูดิไอ้สัส ไล่กูได้เหี้ยเหี้ยไอ้เหี้ย
อ้าว
เอาไป เจอกันดิ ถอยละไปละ ทางดีเพิ่งมาไอ้เหี้ย ไอ้ระวังด้วยนะ
ใครลงลิฟต์วะ ลงขึ้นวะ
ไอ้ผีได้
ไอ้ไอ้
โอ้ขวดน้ำฟรี อ่ะ
ไม่มีไอ้ เดี๋ยวครับ
ไอ้ไอ้
เฮ้ยไอ้
เรียบร้อ ย
What the heck
ไอ้
เดี๋ยวมาได้ไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่มีห้องนี้ว่ะ
เฮ้ยเทนตรงบันไดก่อนหน้า
นี่เนียนเองตรงนี้เนียน
ไอ้ว่าที่ไอ้หน่อย
นี้เห็น คนอยู่
ทำไมรู้สึกตรงนี้มันน่าสงสัยทำไมรู้สึกตรงนี้มันน่าสงสัยแปลกๆ
ตรงบันไดอ่ะ
เราด้วยนะ
อ่ากูรู้แล้ว ไอ้เหี้ยแม่งแย่งกูขึ้นลิฟต์ด้วย
โอ้ no
ใครโดน
โดดมา
ไอ้เหี้ย
นึกว่าคน
โดดมาปุ๊บได้ปั๊บเลย
นึกว่าคน
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
สัตว์เป็นไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเห็นแต่จากดาวอังคารอะ
แล้วแม่คนหนึ่งอยู่ชั้นสาม
อีกคนนึงอะอยู่ชั้นสามไอ้เหี้ยกูรู้เลย แม่งกดแม่งแย่งลิฟต์กูด้วยโคตรเหี้ยเลย
มีการแย่งลิฟต์
ถ้ามึงจะขึ้นลิฟต์ทำไม
เออดิ
มันก็มันเป็นทางเดียวที่ขึ้นได้
อ้าวบันไดล่ะ
เดี๋ยวผักผีร่วง
บันไดมันไม่มีมันไม่มีบันไดอะชั้นสาม
อ้าวนึกว่าคน
มันมีแต่ลิฟต์
อ๋อมันอยู่ชั้นสามแล้ว
เออชั้นสาม ดักทางลงไว้ละ
มันลงไปแล้วเชื่อกู มันลงไปแล้วเชื่อกู
อยู่ชั้นสอง
ไม่
สวัสดีจ้า
มันอยู่เฉยๆหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย แม่งสร้างบังเกอร์ใส่กูไอ้สัส
เฮ้ยมันกำลังจะลงเนี่ยเ
อ้าวคนอย่างชอบเลยคน
อาผีนี่นะ
คนอย่างชอบเลยคนเนี่ย
เฮ้ยไปแปะมาหน่อยไปแปะมาหน่อยเร็วไปแปะมาหน่อย
วิ่งไล่มัน
กูกำลังเดินไล่มันอยู่เนี่ย
เอ้ยวิ่งหนีสุดชีวิตนะวิ่งหนีสุดชีวิตนะ
เรียบร้อยโดนเนี่ย
เรียบร้อยแล้วไอ้เหี้ย
โอ้
ใครเป็นเหนือเนี่ย
ไอ้ใครเป็น
โดนกูแน่โดนกูแน่
ไอ้เกมเป็นไอ้ไม่ใช่ไอ้เจเป็น
ไอ้เหี้ยไอ้
ไอ้เจ
เกมแบบไม่แพ้ที่อ่านละเหี้ยแม่งได้เป็นเลย
ไปเดินไป
โอ้
กูรู้แล้วว่ากูแจบตรงไหนดี
มันดันกล่องได้ปะ
ได้
ได้
แต่มันได้แค่บางกล่อง
สบาย
ไอ้เหี้ยมีกูเห็นคนเดินผ่าน คนหรือผีวะคนนี่วะ
ไอ้เชี่ย
ทำอะไรอยู่สองคนนะครับ
ไอ้เอาตัวลงตอนนี้ใครเป็นเนี่ยเวียหรือใคร
ไอเจเป็นไอเจ
ไอ้เจกูอีแป๊บนึงนะปัญหาขอไปเยี่ยวก่อน
<laughs>
ยังไม่รู้เลยใครอยู่ใกล้ๆเนี่ย
นี่แหละ
ไปเดินอยู่
ใครปลดล็อกประตู
ใครแม่งเดินขากระเพกกระเพกวะนั่นอ๋อไอ้เทน
ใครปลดล็อกประตู
เฮ้ยผีอยู่ตรงบันไดเอ๊ะ
เพจก็เพจ
ไอ้เหี้ยแล้วใครปลดล็อกประตูเนี่ย
อะไรนะ
ไปรู้ไหม
โอ้ยเหี้ยกูตัวร่วง
ไอ้สองคนน่ะหนีไปผีมันกำลังมาทางเนี้ย
ใช่เหรอ
เออ
รู้ได้ไง
เฮ้ยอ๋อตกใจหมด
เฮ้ยทางนี้
เหี้ยชิบหายแล้ว เหี้ยตามกูมาอีก
<laughs>
เมื่อกี้ผีร้องหนปะ
ไม่รู้อะ
เอาเหมือนจะใช่ฮะ
อ้าว ใครโดน
นั่งดูทีวีเพลินนี่
ไอ้เหี้ยแม่งชิบหายแล้วภูมิหนีเร็ว
นั่งดูทีวีอยู่เนี่ย
โอ้โห
ชิวไปไหมเกมชิวไปไหม
ใครล่วง
เพลินเลย ไอ้เหี้ย
ภูมิตรงนี้ตรงนี้
กูสระผมทีเดียวกูไม่สบายเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยออกไม่ได้ ไอ้เหี้ยเข้าได้แต่ออกไม่ได้โอเค อ้าวใครโดน
เดี๋ยว
เบียร์
ไอ้เหี้ยเวียโดนชิบหายแล้วกูเพิ่ง
เดินผ่านกล้องนี้โดนหมดอ่ะครับ
เสียงอะไร
เออเสียงมันใกล้จัง ชิบหายแล้ว
ไอ้เชี่ยตกอะไรวะ
ตกเฉยไม่ทันแล้วเวีย ไม่ทันแล้วไอ้เจ กูช้าไปแล้ว ไม่เสียงมันดูใกล้จังวะ
ตามีหน้าแม่งโคตรน้อยเลย
ทำไมแหลกจังวะ
โอ้ยกูเดินผิดทาง เหี้ยเฮ้ย
ผิดทางเลยก่อน
กูเดินไปหาผีเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยอะไรไง
ไปไหนแล้ววะ
ใครขึ้นลิฟต์วะ
โอ้ย
มันน่ามีแบบควักปืนมายิงแม่งเงี้ย
สวัสดีครับ
ปืนยิงอะไร
กูรอดไอ้เหี้ย
เล่นกระเทียนตอนเนี้ยไม่เล่นภูมิแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเห็นในภูมิเดินกูเห็นในภูมิแอบอยู่เมื่อกี้
2,000 years later.
ซ้อมเฉย
ซอฟๆจริงๆปิดไฟแป๊บ
เริ่มดี
ปิดไฟครับปิดไฟเล่น
ไม่คือไอ้เหี้ยในโรงแรมโคตรกากเลยนะ
เข้าใจได้ว่าเน็ตโรงแรมกากจริง
ไอ้เหี้ยคนมันใจเยอะเหี้ยอะไรขนาดเร็วอ่ะ
กูก็ไม่อ้าวเป็นกับไอบอล ชิบหายแล้วภูมิเป็น
โคตรกากสนิทในกูยังดีกว่า
เดี๋ยวหาที่ซ่อนก่อน
พี่
ฮะ
เกมโคตรลื่นเลย
กูบอกแล้วมันลื่น
ลื่นกับวาโลอีกขนาดปรับสูงสุดอะ เล่นไม่เป็นนะพี่ไม่ถึงว่ามันไม่รู้
หาที่แอบก่อนหาที่แอบก่อน
อ๋อหาที่
เฮ้ยไอบอลชิบหายแล้วผีเกิดตรงนี้กลับเข้ามา
มันเล่นง่าย
บอลชิบหายแล้ววิ่ง
ไอบอล
กดชิปกดชิปวิ่งกดชิปวิ่ง
ไอบอลกลัวหน่อยไอบอล
กดชิปวิ่งกดชิป
ตายพี่ตายแล้วพี่ กูไม่กลัวอยู่แล้ว
เอ้ยเขาเอกบอกได้ด้วยกัน
เฮียบอลกูหายไปไหนแล้วเนี่ย
ฆ่าเราดิฆ่าเราดิ
กูอยากล้างคอมไหมล้างโน้ตบุ๊ก
เฮ้ย แล้ว เองก็เป็นผีเองไม่ใช่ใครดีเอง
เรารู้ว่าเองอยู่ตรงนี้เพราะว่าอะไรหรือว่าเราได้ยินเสียงหมาป่าเมื่อกี้เราก็เลย อยากเป็นผี
มันมีผีสองตัว
ใช่หมาป่าแม่งพูด auto ไอ้หอก
เออจริงอันนี้จริงแบบไม่ใช่ได้ไอ้ทินขึ้นไปข้างบนน่ะเมื่อกี้เห็นอยู่
เหรอเองไปด้านบนดิไปเลยไปเลย
อ่ะได้
คือตอนเนี้ยไอ้ภูมิมันรู้ที่แอบกูเว้ย กูเลยต้องระวังตัวเองกูเลยต้องระวังมากเลย
แล้วกดค่าก็คลิกซ้ายเหมือนปกติเลยใช่ปะ
ทำไมเสียงมันใกล้จังวะเดี๋ยว เสียงใกล้เกินไปไหม
เอ้ยคอมแบบเล็กเลยเนี่ยโคตรกล้าเลย
เสียงใกล้เกินไปปะวะ
เออ โน้ตบุ๊กโคตรสุดอะแรม4 กิกไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ตายเลยนั่นน่ะ
เออแรม4 กิกมันเล่นวาโล
บอลอีกทางบอลอีกทางบอล
โอเคโอเค ไม่แน่ใจไม่แน่ใจไม่น่าได้มันใช้ประมาณ7อะ
เอ้ย
ลองดูต้องลอง
เอ้ยน่าจะได้นะขนาดเพื่อนกูมึงจำไอ้เพื่อนกูที่คอมมันกากาหน่อยได้ปะ
เฮ้ย
ไอเวทนั่นน่ะแรม4 กิก
ลองดูแต่ว่าไม่น่าเกิน200 fps
ไม่เป็นไร ขอแค่เล่นได้พอเซียนจัดเลยเนี่ย
finally เสร็จแล้ว โอ้ฟรี
ตั้งแต่ที่กูออกจากบ้านมาก็คือกูเอาเมาส์ติดมาด้วย
คนละทาง
กูนั่งสะบัดเมาส์อยู่บนรถอ่ะ
เฮ้ย
เป็นไร
ไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายแล้ว
แต่มัน
จุกมาเตอร์
โอ้ยวิ่งไม่ได้
บอลไปมาดิบอลไปมาดิ
เอ๊ะเสียงโคตรดังเลย หูฟังกูจะไป
ทำไมบางทีมันกดวิ่งไม่ได้เหรอ
stamina
อ๋อ
stamina หมดวิ่งเลย
หายแล้วน่ะหายไปไหนแล้วเนี่ยเทน
ไม่รู้
ตอนอยู่เฉยๆมึงต้องกดวิ่งเนี่ย
วิ่งไปแล้ว
ผีมาค่อยวิ่งทีเดียว
ไอ้เหี้ยเดินติด
เฮ้ยเสียงข้างบน
สิ่งที่น่ากลัวผีคือ stamina หมด
แวบกูเดิน
โอ้ย stamina
ปิดประตูไม่ได้
กูเล่น Roblox ก็ได้ไหมกูท้อ
3 2 1
เฮียเอ็งไอเทนเป็นไอบอล
ไม่ได้ชาร์จเลย โอเค
ไม่ได้ชาร์จเราเลยเหรอ
ไอเทนเป็นโห
โอเครู้แล้วดูแท็บ
เกมเข้า Dead Realm มารอเลย
เอ็ง
เข้า Dead Realm มารอเลย
เอ็งอยู่ไหนบอลเอ็งอยู่ไหนบอล
เราอยู่ไม่รู้แล้วเราแอบแล้วไม่ต้องหรอก
ทำไมมันดูไกลจังวะ
โอ้ย
โอ้ ไปเลย
เอ้โรงแรมไม่เที่ยวไว้ โรงแรมไม่คุยแบบ
ใครแอบตรงจุดนั้นอะ
เน็ตโรงแรมว่าเฮียแล้วมึงเน็ตโรงเรียน
ระวังตัวไว้นะ ระวังตัวไว้นะ
โอ้
ไอ้เหี้ย stamina
เนี่ยโรงเรียนใช้ไม่ได้เลยพี่
เฮ้ย แค่เข้าเฟซบุ๊กยังรอ10 นาที
เชียร์เทน
เนี่ยในโรงเรียนเป็นอะไรที่กากมาก
ไปไหน
อืม
ไอ้เหี้ยไอ้หน้ากูเองไอ้สัส
ว่าให้กูเล่น Minecraft ดีกว่ามาน่าจะเล่นได้นะ
นั่ง นั่งนาทีตรงเนี้ยมันนานอ่ะ มันนานอ่ะไอ้เหี้ยไม่น่าเลย
ผมน่าจะเล่นได้นะพี่ Minecraft เนี่ยเออเล่นได้แหละ
ไอสัตว์ห้องไหนวะน่ะ
คอมกากาก็
ตายแล้ว
<laughs>
อ้าวไอสัตว์
มีคนเลยนั่งดู TikTok อยู่
โอ้ย
เรารู้แหละว่าตายเสียงเท้าโคตรดังอะตรงเนี้ย
ตายแล้วแป๊บเดียวเองเดี๋ยวมึงเอง
มันไปเกม
ไอ้เหี้ยบอลเป็น
เออ เออส่งลิงก์มาดิเนี่ย
อยู่ในห้องสิ่งสำคัญอะ
เฮ้ย
ไม่ผิดทางผิดทาง
เฮ้ยได้เป็นวะ
อยู่ในห้องสิ่งสำคัญอะเมกา
เอ้ยมันเล่นได้กี่คนอะ
สี่สี่
เกมนั้นอะ
แปดแปดแปดประมาณ
อ๋อ
เอาแปดเหรอ
แปด ไม่10 ก็แปดอะ
ไม่รู้
อ๋อ
จำไม่ได้
แปดก็ได้มั้งถ้าจำไม่ผิดเคยดูมันผ่าน
คิดภาพเกมหนึ่งเล่นได้20 คนดิ และผีหนึ่งตัวแต่ผีหนึ่งตัวกับคนผีหนึ่งตัวคนซ่อน20 คน
โคตรเหี้ยจริง
หาสิ่งสัตว์
เทนอยู่ไหนเนี่ย
กูไม่รู้กูเดินมามั่วๆเลย
โอเคระหว่างรอ Dead Realm has stop work กูจะเล่นเกมจีนรอแล้วกัน
ไม่โหลดเลยวาโลเหี้ยเลยเนี่ยโอ้
<laughs> ท้อกันเน็ตใช่ไหม
เน็ตกระจอก
เน็ตลุกโอ้
เน็ตกระจอก
เน็ตมันเท่าไหร่
กากพอๆกันในโรงเรียนเลยเฮ้ย
กดขี้
ตรงนี้ไหนบอกว่าใช้ได้เลยใช้เข้าไม่ได้ต้องใส่รหัส
โอ้โห
ไอ้เหี้ยภูมิไอ้สัตว์
เออ
เน็ตโรงเรียนเน็ตโรงเรียนกูแจกฟรี คนเลยเข้ากันเยอะแล้วเน็ตมันก็กาก
ดีจังวะ
เออเดินติด ทำไมเสียงมันใกล้จังวะเดี๋ยว
ใช้นี่ตัวเองใช้ได้ไงเน็ตมันกากมากเลย
อาลากูกลับมาพร้อมกับโซโล่ได้มึงเลย
อ๋อ
เมื่อกี้เสียงแม่งอย่างใกล้อะ
โรงแรมโรงแรมยังเฮีย
โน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 
เน็ตก็กาก
ต้องตีควบ
เรียบร้อยโน้ตบุ๊กนี้จะกลายเป็นของกูแล้ว
เฮลโน อี puzzle หัวควยนี่เล่นไงวะ
เออ
อ๋อเจ๊กละ
นี่กูเปิดไมค์ค้างไว้อยู่ดีๆมีเสียงพี่กูเข้าก็ไม่ต้องตกใจนะ
ไม่แปลกใจเลย
ทำไม Dead Realm มึง has not ไอใน not responding วะเกม
กูไม่รู้กูทำ puzzle ตึงอยู่
แล้วเข้ายัง
เข้าแล้ว
โอเค แป๊บนึง
หาไม่เจอเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยก่อนอันนี้บอลแม่งเฉียดกูมาก กดที่ขวา
เออเจอแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กด R ล่องหนนะกดตัว T มันเป็นเสียงพูดอะ ไอ้เหี้ย
โอ้ยมาแล้วเห็นเส้นแดง
ชิบหายแล้วเสียงแม่งใกล้มาก บอล ไอ้เหี้ย ไอ้พวกไอ้เหี้ย
เกิดอะไรขึ้นนะพี่เอ้ยอย่าฆ่ากันอย่าฆ่าอย่าแกล้งกันเลย
ไม่เป็นไรมันทำกันแล้ว
โอ้ โชคดีเลยพวกเหี้ย
ไอ้เหี้ยบอลแม่งกดรัวๆเลยชิบหายแล้วกู
ที่ทำไอ้ puzzle เวนนี่มันหลายนาทีได้
ฮะ
ผมไม่เจอเลยพี่
อ๋อ เห็นแล้ว
เสี่ยวไอ้บอลแม่งเดินมามากเลย
กูอยากรู้ถ้า10 เมกมันจะโหลดช้าแบบ ชั่วโมงหนึ่งกูจะเผาโรงแรมทิ้ง
ดูดิ
ไอ้เหี้ยภูมิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ของเอง10 เฮ้ยเน็ตเอง10ไม่ใช่ไหม
อุ้ยแล้ว
สิบแค่
เน็ตเอง10
10 เมกอะคือโหลด Minecraft Launcher 10 เมกอะ
ไม่ เองยังดีเองยังดีเน็ตกู900 เคโลไบต์
โอ้โห
น้อยเหรอน้อยจังอ่ะถ้า900อ่ะ
โอ้ยเราบอกมันก็ต้องโหลดอย่างนี้แหละโอ้
กูจะเล่นมึงไม่ได้วันนี้ไอ้เหี้ยถ้าคลิกซ้ายกูยังโหลดนะยัง
อย่า ว้าย
โอ้ย
ไอ้สัตว์ stamina หมด
กูปิ้งอยู่อะไรเนี่ย
โอ้ย ไอ้เหี้ย
เอามันที่เกม
เอ้ยเฮีย
สวยมาก
เจ๊มาก
โอ้ ชิบหายแล้วกู